สวัสดีทุกคนด้วยครับที่ชมโฆษณานี้ ผมจะมีของมานำเสนอนั่นก็คือ เค้กครับเค้กอันนี้เลยนะครับนี่เค้กที่คัดสรรมาอย่างดีมาจากนมวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เราขายเพียงราคาจับต้องได้ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออ ถูกมากเขาเค้กพรีเมียมนะเรารังสรรค์มาจาก โกโก้แท้นะครับเนี่ยถั่วแบบอืม น่ากินมากเนี่ยอันนี้มันเป็นกล่องนะครับมันมีเค้กอะไรสามกล่อง นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับมีที่เดียวในไทยนะครับมีอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครมาสีกงวันจริงๆ นะครับ เออตอนนี้ก็ใกล้หมดสต็อกแล้วนะครับเพราะมีคนซื้อเยอะนะครับให้มาเลยนะครับ ว้าวนี่มันของดี ว้าวเวลาเร็ว เฮ้ยเวลาเร็ว เฮ้ยไปดิกูเฮ้ย หิวหิวหิว หิวหิวหิวเนี่ย เออคุณเทพมหานครไปไปเอากุญแจรถก่อนกุญแจรถไหนแวว เอารถมา ว้าวเอารถมา ไปกินไปกินมันเมโลจะไปกินเอ๊ะนี่ นี่ไม่ไม่ เสียรถมาดังดับอีก กรุ้มโอเครถหายดับเลยสินะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่ต้องโอ้ยรู้สึกว่าไอ้มันไกลเหลือเกินโทรศัพท์ก็มาดูหน่อยดิ อืมโทรศัพท์ก็มาดูหน่อยโทรศัพท์ไหนวะ เราค้นหากระเป๋าก่อนเออไหนวะ อืมเปิดกระเป๋าเออเนี่ยไงไงแต่ละจ้ะ อืมมาดูหน่อยดีกว่า ห้าร้อยเมตรโอเคห้าร้อยเมตรไม่ไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ มันอะไรวะน่ะ
บอกตรงไหนตรงนี้ไกล
ของไอ้สัตว์จะมาอยู่อะไรกันไงไอ้บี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  ไอ้ คนจะมันจะไปแล้ว ไปแล้ว เอียดเอียดเอียด ไม่ยอมเว้ย จะไป ไปซื้อมาไม่รู้ รถกูคว่ำไปแล้ว อืมรถกูคว่ำเลย เอ้วันนี้เรียนสกูตเตอร์หนูจังเลยอ่ะว้าวเรียนสกูตเตอร์หนูจังเลยอ่ะ เออเอออย่ารีบไป มันมีเด็กขี่สกูตเตอร์ย่า ไฟแดง อืมอาหยุดก่อนนะครับคุณค่อยไปนะครับอยู่ก่อนก่อนนะครับ รอให้เด็กรอให้เด็กข้ามถนนก่อนไม่ก็คนแก่ข้ามถนนก่อนนะครับรอให้เด็กข้ามถนนก่อนครับลูกก็คือเด็กข้ามถนนนะลูก นี่ก็มี กันลูก นี่ก็มี มันก็มี ไปลูก ลูกไปเร็วลูกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะข้ามถนนแล้วลูก นี่ก็มี อ๋อคุณหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะครับคุณอย่าเพิ่งรีบนะ แล้วคุณจะไปไหนคุณอย่าเพิ่งรีบ ลงไปรอลูกวะเดี๋ยวเขาโกรธเอา เมื่อกี้ก็มี ไปก่อนลูกเวียนหมวกปิดตาแม่ลูกไม่ปิดก็มี ไปไปเอาลูก เอาคุณคุณก็ต้องรอก่อนนะครับ เออคุณเข้าเธอจะเจอชี้ ยังก็ดู คุณกำลังเอื้อมมือด้วยคนแก่อยู่นี่ค่ะ ไม่ซื้อของ เลยไป เอาเอาเอาแค่มาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาเจ็ดก้อนครับ โอเคครับ เอาไปกินตังค์เลยครับ โอเคเอาไปได้พวงเลยครับเอาไปผมเอาไปเยอะโอ้ย เอาไป ผมกินนะ ทั้งหมดนี้ประมาณสักหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ โอเคเอาไป ครับขอเช็คตังค์เลยครับ คุณไปเยอะเลยครับ จะนี้ดิจะเรียกทำไม มีก่อนนี้คุ้มจังเลย โอ้คนลูกค้าคนนี้ เจอตาแล้วกูมันโอ้โหเจอตาเหลืองหมากูอีตกกระปกโดโคกไอ้เหี้ยกูรักกูขี้เลยสัตว์ไอ้โอ้โหข้าวหลังไม่ให้ลูกค้าคนนี้พูดอะไรเงี้ยนะเอาปากกาเบียว ก็อร่อยดีกว่า อะไรกินหัวเด็กว่ะ